สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ห่อนเขากันพอดี
โอ้ สองแม่ลูกนี่เอาแบบนี้เลยแม่นบ่
เออมาด้วยมาด้วย
<laughs> เอาแบบง่ายๆเลยแม่นบ่นี่ปาโทฮอดบ่มีผ้าขาวเลย
ลงแล้ว
ใส่ถาดหน่อยเลย แกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องมาเด้อข้าวเที่ยง โอ้ย
แกงน้ำไม่ไรกลางเว้น
ฝีมือ
เอาไว้
ฝีมือน้องแหม่มเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แต่หน่อไม้ก็บ่สดนะหน่อไม้ข้างคืน
หน่อไม้ก็ซ้ำหน่อไม้สดนั่นล่ะหามาแล้วก็มาต้มแม่นบ่
เรืออยู่หา ในตู้เย็นในเวอย่าปล่อยไว้ถึงกินกับคน
หามาก็มาต้มไผก็หามาให้นั่นแหม่ม
อืม บ่เบิด
ผู้ใดหามาให้หน่อไม้ไรนั่น
อืมเสือ
บ่ลุงเสือหามาให้บัดนี้ก็มาต้มไว้บ่แม่นบ่
เมื่อวาน อืม
ต้มไว้แล้วจะมาทุบแกง
อืม
โอ้ย เอาแบบนี้เลยพ่อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เมื่อวานบ่อยากเขาได้บ่เก่ง
แกงอิหยังมันแกงบวบโอ้โธ่
ต้นไม้โต
อืม มาเอาอยู่มุมนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีผัก
สองแม่ลูกเพิ่นอืมแซ่บอยู่บ่ยาพา
แซ่บ
บ่
บ่แซ่บก็ต้องมาแซ่บ
บ่
แซ่บเบ้อสวย
บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเด้อว่าซั่นว่าฝีมือลูกสาวหล่า
โอ้ฮ้อนอีหลี
โอ้ พากันมาลี่กินอยู่มุมนี่เว้ยคือบ่พากันออกไปข้างนอกพุ่นหม่องมันลมทางเนี่ย
กำลังสิย่อกัน กำลังว่าสิย่อไปหายายพาแล้วเพิ่นมาอยู่แล้ว
พุ่นน่ะหม่องอันเฮ็ดใหม่ๆพุ่นน่ะปูกระเบื้องใหม่ๆพุ่นข้างนอกพุ่น
ว่างเลย มันเสร็จบ่ค่ะ
เออ
มันเสร็จบ่ค่ะ
เอายังเสร็จบ่สาดก็เอาสาดไปปูก็ได้ เออ
เดี๋ยวแล้วมานั่งแล้วก็เลยกินเลย
โอ้ยฮ้อนแท้ ปานตู้อบเมีย
ฮ้อน ฮ้อนด้วยกัน
อืม
ว่าสิย่อไปสิ
แค่ย่างเข้ามาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่สามนาทีนี่ก็ยังเหือย่อยซัวๆอยู่
ฮ้อนคือกันนี่เลย
เออ พุ่น
สังกะสีแผ่นเดียวกัน
บ่
อืม
เออ
ความสูงเท่ากัน
อืม
มองมีเบ็ดนั่งแล้วคงเย็น
อืม
อืม ฮ้อนคือกัน
มันมีผักกับบ่คือเอาผักกระจองมากลับซั่น
บ่ใบล่าง
บ่
นี่เบ็ดว่ากินคือจบ
อ่า
แถวก็ร่อน
บ่
แถวก็กล้วยเลยหนัก
บ่โอ้ยแขวก็ร่อนแขวก็คุ้ย
หนัก
อืม บ่ต้องยำเลย
ที่หลังอีกเหรอ
เออ บ่ต้องยำดอกเตะเขาโกเลย เออเคี่ยเขาโกเลย เออ เคี่ยเดาะเข้าไปเลยบ่ต้องยำ ห้อง เอฟ ซี กินน้ำจะค่ำแน่นั่นน่ะ
ไม่มากแกงกบจะพร้อมเด้พี่น้องเลยทีเดียว
อืม
แซ่บหลาย
อืมเป้านั่นล่ะ
อืมเย็นในแล้ว
เอออีโพแล้วว่าลวกปากว่าซั่นว่ากินบ่แซ่บเลยว่าซั่นว่า เออ
พอออกไปเหมือนเราอยู่
ข้อยก็ยอมเราอยู่ตั้งคุกกินปับ
เออ เราจะเป็นจังซั่นแหละ เราเฮาเอายกผ้าเข่าไปให้เรานี่
ก็ลวกดู
เออฮ้อนๆแล้วก็ฟ้าวเลยฟ้าวสันเลยประมาณนี้ล่ะเออ ธรรมดาเราก็ สิหิวแน่ล่ะเนาะเออ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ข้าวเที่ยงยาผ้า ลูกสาวหลาจัดเมนูแกงหน่อไม้ใส่กบให้เรากินโอ้เป็นตาแซ่บตะละ
มันก็ต้มมาสี่อัน
บ่โอ้ มาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินไม่สิกินกับหยัง
อืม
เบื่อคือกันต้องกิน ทอดหมู